สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสรุปข่าวประจำวันที่ 8 ธันวาคม 2566 ครับ วันนี้ข่าวแรกก็ไปดูความเคลื่อนไหวของสกุลเงิน JPY กันนะครับนายชุนิจิ ซูซูกินะครับรัฐมนตรีคลังญี่ปุ่นนะเปิดเผยว่า รัฐบาลญี่ปุ่นนะครับกำลังจะใช้นโยบายติดลบเนี่ยเป็น ยุติแล้วง่ายนะครับ ก็คือ รัฐบาลญี่ปุ่นกำลังจะจับตาความเคลื่อนไหวตลาดการเงินต่างประเทศนะครับ หลังจากที่ค่าเงินเยนนะครับพุ่งขึ้นอย่างมากเลยเมื่อเทียบกับดอลลาร์สหรัฐนะครับอันเนื่องมาจากกระแสคาดการณ์ที่ว่าธนาคารกลางเนี่ยจะยุติใช้นโยบายติดลบ จากเงินเยนที่ลบ 0.1% นะอาจจะปรับขึ้นมาเป็นบวกก็ได้นะครับทำให้ค่าเงินเยนนะครับแตะระดับที่ 146.6 นะครับ นี่ครับก็ลงมาค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับ และอันเนี้ยก็เป็นราคาที่ต่ำสุดนะในรอบ 4 เดือนเลยนะครับ หลังจากที่นายคาซูโอ อุเอดะนะครับผู้ว่าการ BOJ และกล่าววันนี้ก็ทำให้นะครับ มี Impact ตรงนี้นะครับ ก็เดี๋ยวไปดูเทคนิคกันนิดหนึ่งนะครับ เทคนิคเนี่ยคาดการณ์ว่านะครับจะเด้งขึ้นมาก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยหาจังหวะ sell ดีกว่า ตรงนี้เป็นแนวรับนะก็ทำให้ราคาเนี่ยหยุดบริเวณนี้นะครับ ก็เป็นโซนที่พอดีเลยนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าราคาขึ้นมาที่ประมาณ 145.61 ถึง 116.25 นะครับ จังหวะนี้นะครับก็ sell ได้แล้วก็มีอีกโซนหนึ่งนะครับอยู่ที่ประมาณ 144.7 ถึง 145.2 ครับโซนนี้ก็เป็นโซน supply ที่น่าสนใจนะครับที่จะ sell ลงไปต่อได้นะครับส่วนแนวรับเป้าหมายราคานะครับหากหลุด 141.6 ลงไปได้นะหรือว่า 1.4 ตรงนี้นะครับก็มีเป้าหมายอยู่ที่ราวๆ 137.93 นะครับ ตรงนี้ก็เป็นเป้าหมายถัดไปนะถ้าเกิดว่าโซนนี้ถูกทำลายได้นะครับโอเค ทีนี้ไปดู Dollar Index สักนิดหนึ่งนะครับ Dollar Index เนี่ย ตอนนี้ก็คล้ายๆ Pattern Head and Shoulder อยู่นะถ้าหากว่าโซนแนวรับตรงนี้นะครับ สามารถที่จะยืนได้นะก็มีโอกาสที่ดอลลาร์จะแข็งค่า ขึ้นมานะครับ ก็ คิดว่าน่าจะไม่เกิน 105.46 ตรงนี้นะครับ ก็เป็นแนวต้านที่ให้ไว้ถ้าเกิดว่าเป็น Pattern Head and Shoulder จริงๆนะแต่ถ้าเกิดว่า ตรงนี้แนวรับนะครับอยู่ที่ 103.2 ตรงนี้ไม่สามารถที่จะอุ้มราคาไปได้นะครับ ก็มีสิทธิ์ที่จะลงต่อไปแถวๆ102 ได้เลยนะครับเพราะนั้นถ้าเกิดว่าดอลลาร์แข็งนะครับ ก็จะทำให้ ทองลงนะแต่ถ้าดอลลาร์อ่อนก็ทำให้ทองขึ้นนะครับ อันนี้ก็จะมีผลตามข่าวในตารางวันนี้ด้วยนะครับ ก็คือ การประกาศ Non farm นะครับ ก็ดูว่าอัตราการว่างงานนะครับ ก็ยังไม่คาดว่าไม่เปลี่ยนแปลงนะครับ จากครั้งก่อน แต่ว่าการจ้างงานนั้นนะฮะก็คาดว่าจะดีขึ้นเล็กน้อยนะฮะแต่เกิดว่าตัวเลขออกมาดีกว่าคาดการณ์เยอะๆแบบว่า300 250 ขึ้นไปนะครับ ก็มีโอกาสที่ทำให้ค่าเงินดอลลาร์นั้นแข็งค่าขึ้นได้นะครับ โอเค ทีนี้เราก็ไปดูทองคำกันสักนิดหนึ่งนะครับ ทองคำ ทองคำนะเดี๋ยวนะฮะ คำยาว ทองคำนะเมื่อวานนี้ก็ยังพักตัวอยู่นะครับยังไม่สามารถที่จะขึ้นไปทดสอบ 2045 ถึง 2056 นะที่ คาดการไว้ตรงนี้นะครับแล้วก็แนวรับอยู่ที่ 2017 ถึง 2008 นะฮะถ้าเกิดว่ากรอบนี้นะครับยังไม่หลุดขึ้นหรือหลุดลงเราก็ยังไม่สามารถจะบอกได้ว่าตอนนี้ทิศทางยังไปในทิศทางไหนนะครับอันนี้ก็อาจจะรอข่าวอยู่ในค่ำคืนนี้นะครับช่วงประมาณ 20:30 นนะครับก็เดี๋ยวดูกันก่อนว่า 20:00 นแล้วประกาศแล้วจะเป็นยังไงนะครับถ้าเกิดว่าร่วงจริงๆนะฮะก็โซนถัดไปที่ผมให้ไว้นะฮะก็อยู่ราวๆประมาณ 1,950 เลยนะฮะเพราะว่าโซนตรงนี้นะก็ได้ถูกทำลายไปหมดแล้วนะฮะได้ถูกใช้ไปหมดแล้วนะแล้วก็อีกข่าวหนึ่งนะครับก็เป็นข่าวเกี่ยวกับยูโรนะครับก็ประกาศ CPI นะของเยอรมนีนะฮะ ช่วงเวลาประมาณบ่ายสองคาดว่า เงินเฟ้อจะดีขึ้นนะครับก็ อาจจะทำให้ธนาคารนะครับไม่ปรับเบี้ยก็ได้นะก็ทำให้ยูโรอาจจะอ่อนค่าลงต่อได้เหมือนกันนะเนี่ยในทางเทคนิคอาจจะเด้งขึ้นมาเพราะว่าติดแนวรับนะครับ แต่ว่าเทรนในปัจจุบันนะฮะในปัจจุบันตอนนี้นะฮะช่วง รอบนี้นะก็เป็นช่วงขาลงอยู่นะครับก็ยังไม่สามารถที่จะทำไฮได้แต่ว่าในช่วง time frame เล็กๆนะครับอย่าง time frame M30 นะหรือว่า H ต่ำกว่า H1 ลงมาเนี่ยก็จะเห็นว่าเทรนนะโครงสร้างของเทรนในช่วงนี้นะเริ่มเปลี่ยนแปลงแล้วอาจจะ rebound ขึ้นมาได้เหมือนกันนะครับอาจจะช่วงบ่าย rebound แล้วก็พอประกาศข่าวอาจจะทะลุลงไปเลยก็ได้เช่นเดียวกันอันนี้ก็ต้องรอดูอีกทีหนึ่งนะครับว่าตัวเลขจะออกมาเป็นอย่างไรนะครับโอเคทีนี้ปิดท้ายนะครับเราไปดูราคาน้ำมันกันสักนิดหนึ่งนะครับ ราคาน้ำมันเบรนท์นะครับก็ ดีดตัวขึ้นมานะครับดีดตัวขึ้นมานิดนึงนะฮะแต่ว่ายังไม่ถึงแนวโซนแนวต้านนะครับก็มีโอกาสที่ราคาจะขึ้นต่อมาได้อีกสักหน่อยนะครับ ส่วนแนวรับ กับแนวต้านนะเดี๋ยวผมให้ไว้ที่ 76.6 กับ 77.7 นะครับช่วงโซนนี้เป็นโซนแนวต้านที่คาดว่าจะขึ้นมาทดสอบนะฮะส่วนแนวรับนะฮะก็ให้ไว้ที่ 72.1 นะครับถึง 70.08 นะครับราวนี้ก็เป็นแนวรับนะที่น่าสนใจนะครับโอเคสำหรับข่าวในวันนี้นะครับก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ